สวัสดีค่ะ พระธาตุเรืองรองนะคะ ยังมีสิ่งก่อสร้างที่สอนในเรื่องของการให้กลัวกรรมชั่วนะคะ อย่างเช่น คนที่ชอบใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบลักเล็กขโมยน้อย ชอบข่มเหงรังแกผู้อื่น ชอบโกงกินนะคะ ตายไปจะกลายเป็นเปรตแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าทำนะคะ อย่าทำ นอกจากนี้นะคะ ยังมีให้กราบสักการะบูชานะคะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ พ่อปู่ฤาษีนะคะ เพื่อขอพรให้เราได้อย่าเจ็บอย่าไข้มีทรัพย์สินเงินทองนะคะ เข้าของเครื่องใช้ อย่าได้ขาดแคลนนะคะ นี่นะคะ เหมาะสำหรับทุกท่านที่ต้องการมาสักการะเพื่อให้ได้รับศีลพรที่ดีกลับไปเป็นกำลังใจให้ชีวิตนะคะ บริเวณวัดสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ร่มรื่นกว้างขวางสวยงาม